ไปค่ะทุกคน ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว บ่ายหาแล้วนะคะทุกคนจ๋าขณะนี้น่าจะ5 โมงเย็นได้แล้ว เกือบ5 โมงเย็นแล้วหรือ4 โมงครึ่งกับจากพี่น้องจ้าเมืองพัท ตะวันนะคะทุกคน เดี๋ยวยายน้อยสิพาเมื่อบ้านแล้วทุกคนจ้า โอ้เรือลำนั้นไหม เสียงดังฟังชัดใช่ไหม อยู่ตั้งมาไกลยังได้ยินเลยนะ ฟังพูดพี่น้องเลย นี่ก็จอดไปนี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาพบกันใหม่ วันนี้นอนที่นี่ก่อนนะคะนี่เลยจอดไปกลางน้ำเลยทุกคน ยายน้อยเอาไว้นี่แล้วพี่น้องจ๋ามื้อนี้ สิพาเมื่อบ้านละบ้านเนี่ย ไปค่ะทุกคนกลับบ้านกัน เดี๋ยวลงก่อนนะคะทุกคน ลงเรือก่อนนะคะอันนี้ทั้งขยะทั้งของดีและของไม่ดีนะคะใส่น้ำกันเลย มาเอาปลาขึ้นเรือกันก่อนพี่น้องเอ้ย รอปลาของเรา มาได้ปลาบ้างสิเลิกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิดมือเบิดวัน ขากระพังแล่นขึ้นไปเฮ็ดธุระลงมาขาหัก มาซ่อมขากันอีก มันนี่มีแต่อุปสรรคพี่น้องจ๋ากว่าจะได้ปลา ได้ปลาบ่เยอะนะคะนี่ พอหาโลบ่บุ เอายังไม่ได้แก้นี่เลย โอ้ย เอาเดี๋ยวมัดก่อน ได้ปลายาวตัวหนึ่งปลายาวก็โลกว่าๆไปเดี๋ยว แก้เชือกก่อนทุกคนจ้ะ ไม่ได้แก้เชือกออกจากไปยังไงล่ะเนี่ย แกะเชือกก่อนเด้อทุกคนนี่ เราต้องล็อกเรือไว้กับตัวแพ กระดันเรือออกพี่น้องเอ้ยป่ะเนี่ย ถีบตัวเรือออกจากแพก่อนนะทุกคน นี่เลย ชิวบาดเดียวคุณไปแล้วพี่น้องคุณ ไปเลยจ้าทุกคนกลับบ้านกัน เดี๋ยวเอาผ้าปกอันนี้ไปก่อนมันจะปลิว เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเดี๋ยวมันจะเปรี้ยว ปลามาไว้ข้างหน้าก่อนนี่เลยปลาไม่ได้เยอะนะคะวันนี้5 โลน่าจะได้ เอาก่อน เอา ปิดฝาไว้ก่อน ไปคนเมื่อบ้านบัดนี้ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า เอาไว้ได้ดีวะตั้งมันก็ได้ดอก ใส่ไว้กับตะกร้าปลาเนี่ย ไปเมื่อท้าเมื่อบ้านแล้วพี่น้อง แพ้ยายหน่อยก่อน นี่ ลอยอ่องลองนี่พี่น้องเลย จอดไว้นี่ละเมื่อเนี่ย สิไปบ่ว่าสมอ ถิ่มใส่ปลาอยู่นะ หลุดไปก็แล้วแต่ <laughs> สมอใส่ปลาไว้อยู่ ว่าสิไปหาซื้อเสือกมาต่อสมอให้ยาวๆจักหน่อย เวลามันปลิวมันจะได้เกาะไปดีๆไปทุกคนเมื่อบ้านกันบ้านนี้ กลับบ้านนะคะทุกคนบ้านนี้ ฮะ จองตรงไหน หมดแล้ว <laughs> มันได้น้อยเกินเนี่ยพวกคู่กันซ้ำเนี่ย ก็เลยขึ้นเลยได้ขึ้นค้ำได้เนี่ยบ่ได้เลาะขาย ไปทุกคน เดี๋ยวยายน้อยเอาเสื้อ เนาะ บ่ถือตัวนี้ ต้องเอาใบพัดขึ้นจากน้ำให้ก่อน เขาบ่สั่นสตาร์ทบ่ได้ บ้านกันมาเลยเมื่อบ้านกันทุกคนจ้ะ ยายน้อยจะพากลับบ้านนะคะ ไปเลยบ้าน ไปกันเลยโน่นบ้านเราอยู่ทิศโน้นนะคะทุกคน เลี้ยวเรือก่อน ขับเรือมันก็ง่ายกว่าขับรถนะพี่น้องจ๋า บ่ต้องย่านว่าไปสิไปตำอีหยัง ขับรถยังย่านตำนั่นตำนี่อยู่ ขับเรือนี่ไปแบบ ฟ้าทะลุเลย ดิน แถวนี้บ่มีอีหยังนะคะเพื่อนๆ ใต้น้ำก็มีแต่ปลามายาลาบ <laughs> สงล้อน้ำแห้งอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องจังสิเห็นพื้นที่แล้วจังสิเห็นหม่องแขวนหม่องม้าได้ว่าข้างล่างนี้ จะหาหม่องตั้งตรงใดได้ พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาทำการกันไหมนะคะทุกคน วันนี้ยายน้อยขอขึ้นบ้านก่อนแล้วกัน แล้วข้างล่างนี่ก็มีแต่ปลาเลยพี่น้องจ๋าใต้น้ำ เป็นมายาราบน้อยนะทุกคน ใต้น้ำมันก็สามารถตั้งสะดุ้งได้เดินนี่ไปแต่ ถ้าว่ามันแปลนนี่ถือปลาดีดีไหมพี่น้อง แต่ว่าบ่มีคนมาทำเกษตรไว้มันก็เลยบ่เขาบ่ได้ไถ ข้างล่างมันก็เลยรก ว่าน้ำสิมาท่วมมันก็เลยรกพี่น้องทั้งใต้น้ำ เดี๋ยวน้อยจะพาไปเส้นนี้เลยนะ ตรงไปเลยบ้านเราอยู่ข้างหน้า ได้ปลาจากพอหาโลบ่บุเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องแต่งขาอีกก่อน ขาเริ่มจะเข้าที่แล้ว ยายน้อยบ่ได้ขับไปไว้นะคะ ไปแบบเรื่อยๆเฉยๆ ทางคนเดียวตลอดยายน้อยอะ สายลุย ช่วงนี้ รอเวลาแค่ตัดอ้อยพี่น้องจ๋า งานการไม่ต้องไปทำลงน้ำหาปลาอย่างเดียวเลยยายน้อยตอนนี้ เพราะว่า ถ้าได้ปลาก็ได้ตังค์นะพี่น้อง